หมอกูยอมแล้ว หมอกูยอมมึงแล้ว แต่คงต้องเปลี่ยนเป็นแอนตี้นะคะ ที่ร้องขอชีวิตจากลิซ่าแทน เพราะพวกมันเจิมทีไรลิซ่าเสิร์ฟงานใหญ่ทุกที แต่พูดได้ไหมคะได้ไหมว่าครั้งเนี้ยมันใหญ่บึ้มเกินไปมากค่ะฉันที่เป็นลิลลี่นี่คือไม่กล้าอ่านปกติเลยต้องตัดริบบิ้นก่อนที่จะอ่านข่าวนี้ไหมคะ เมื่อคืนนะคะออสการ์กดติดตามลิซ่าล่าสุดนะคะมันลงคลิป confirm ว่าลิซ่า Doja Cat Raye จะขึ้นแสดงโชว์ในงานออสการ์ในวันที่ 2 มีนานี้ค่ะ และเขาใช้คำว่า three global superstar นะคะลิซ่าไปออสการ์ก็ว่าว้าวแล้วนะคะ แต่ลิซ่าเนี่ยทำถึงใจกว่านั้นนะคะ คือการไปร้องเพลงตัวเองเนี่ยถึงบนเวทีออสการ์เลย เปิดประตูไหมคะ แบบนี้เรียกเปิดประตูหรือเปล่า ถือว่าเป็นนักร้องฝั่งเคป๊อปคนแรกเลยไหมอะที่ได้ไปโชว์อะแก Born Again ของจริงค่ะ ครั้งนี้คือ Born Again ของจริงไม่เล่นค่ะ ยอมแล้วลิซ่ากูยอมแล้ว ต้องยอมรับเลยนะคะ เรื่องดีลงานคือยอมจริง ๆ เลยดีลงานใหญ่หมดเลยนะคะ คือทุกเพลงเนี่ยต้องได้เฉิดฉายเวทีใหญ่ ๆ เท่านั้น ต้องไม่ซ้ำทางใคร อย่างนี้ต้องเรียกว่า kick in the door อ่ะไม่ใช่เปิดประตูนะคะ แต่ว่าเป็นเตะประตูออกมาเลย ตั้งแต่ VMA นะคะ ก็คือโปรโมท Rockstar แล้วก็ New Woman ใช่ไหม Global Citizen เนี่ยก็คือเปิดตัวเย Moonlit นะ ส่วน Victoria's Secret นะคะ ก็เป็นการโปรโมท Moonlit 4 นะคะ แล้วน้อง Born Again อ่ะ ก็ไม่ต้องเศร้าไปนะลูก แม่เขาจองเวใหญ่ให้หนูได้เฉิดฉายแล้วจริงๆ คือทุกเพลงต้องได้เฉิดฉายจริง ๆ เลยนะคะเฮ้ยทำไมดีลงานได้เก่งขนาดนี้คืองานมันใหญ่จริง ๆ อ่ะ แล้วคือส่วนใหญ่จะเน้นเป็นคนแรก คือต้องเป็นคนแรกเท่านั้น จะต้องไม่ซ้ำทางแบบว่า เออรายการก็แก๊กก็แก๊กไม่นะคะ คือต้องเสิร์ฟงานใหญ่ลูกเดียวค่ะ โอ้โห คือคุณแม่คะ คือหนูนอนไม่หลับแล้ว คือเลิกนอนกันเลยทีเดียว และงานออสการ์เนี่ยคืองานที่ดีลไว้แล้วนะ แล้วก็เปิดเผยออกมาแล้ว เราเชื่อว่าอัลบั้มเต็มอย่าง Alter Ego ที่จะออกมาในวันที่ 28 เนี้ย ต้องมีเวใหญ่ ๆ ต้องมีเวทีใหญ่ ๆ รองรับอีกแน่นอนค่ะ การโปรโมทอัลบั้มเต็มของลิซ่าจะไปน้อยหน้าอย่างอื่นได้ยังไงล่ะคะ รอชมได้เลยนะคะว่าลิซ่าเนี่ยจะเสิร์ฟงานใหญ่ขนาดไหน เราเชื่อว่าต้องเป็นคนที่แบบคาดไม่ถึงเลย พอออสการ์เนี่ยฉันก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน คือคิดว่าแบบ คือเราก็ถ่อมตัวเนาะ คิดว่าเอ้ยแค่เดินพรมแดงก็พอแล้ว แต่ไม่ค่ะ มันใหญ่ถึงใจเกินไปแล้วอะอุ้ยคือแบบเป็นติ่งลิซ่านี่มันหุบยิ้มไม่ได้เลยนะคะ มันแบบมันฮอปมันฮอปอะค่ะอ้าววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ มาอัปเดตข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีอะไรให้ฮอปอีกบ้างนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ